สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกคนนะคะ วันนี้นะคะไปไหนไม่ได้เลย ต้องมาที่นี่ค่ะ คลองสิบสี่ องครักษ์ นครนายกค่ะ ที่นี่นะคะอยู่ห่างจากถนนรังสิตนครนายกแค่ สอง กิโลเมตรเท่านั้น เป็นที่ที่เหมาะสำหรับสร้างบ้านสวนสไตล์คอตเทจค่ะ อย่างบริเวณที่ดินที่เราพามาชมในวันนี้นะคะ เราปรับเกลี่ยเคลียริ่งเรียบร้อยนะคะ บรรยากาศก็จะโล่งสบายตาแบบนี้ ที่ดินของเราค่ะ อย่างที่บอกว่าอยู่รอบวงเวียนนครนายกนะคะ เป็นที่ดินแนวเมืองนอกกันเลยค่ะ ไม่ต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นนะคะ มาอยู่ที่นี่คลองสิบสี่ ใกล้ๆนี่เอง สำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ใกล้มหาวิทยาลัยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยเซนต์เทเรซานะคะ หรือว่าเป็นมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ อีกทั้งอยู่ใกล้กับศูนย์การแพทย์พระเทพไม่ไกลเลยค่ะ ทางหน้าโครงการนะคะ ยังอยู่ใกล้กับร้านกาแฟ ซึ่งมีบรรยากาศที่สวยงามมากๆ เหมาะกับที่นี่มากๆค่ะ ลูกค้านะคะที่มีความประสงค์อยากมีบ้านสวน อยู่ใกล้กรุง ห่างฟิวเจอร์พาร์คไม่เกิน ห้าสิบ กิโลเมตร แปลงนี้เลยค่ะ นี่คือบรรยากาศรอบๆวงเวียนนะคะ เราอยากให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศในวันที่เคลียริ่งเรียบร้อย เพื่อที่จะเป็นข้อมูลในการตัดสินใจ ที่ดินแปลงนี้บรรยากาศธรรมชาติและบริสุทธิ์ อยู่ห่างไกลจากโควิด แล้วก็ขนาดพอเหมาะพอดีแน่นอน ท่านใดที่สนใจนะคะ อย่าแค่เล็งๆไว้นะคะ เตรียมตัวกันให้พร้อม เตรียมเงินไว้เลยค่ะ ดาวเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น บาทนะคะ สดผ่อนมีแน่นอน แต่ว่าจะเป็นยังไงนั้น อุบไว้ก่อนนะคะ รอรายละเอียดพร้อมกัน คลิกลิงก์นะคะ เข้ากลุ่มใต้โพสต์นี้เลยค่ะ หรืออยากจะโทรสอบถามนะคะ ติดต่อที่ ศูนย์ แปด สอง สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ สอง ติดต่อชุติมาค่ะ ยังไม่จบนะคะ คลิปนี้ยาวหน่อยอยากให้ได้เห็นบรรยากาศรอบๆโครงการ เดี๋ยวจะขึ้นเป็นรูปบริเวณผังที่ดินให้ดูนะคะ ว่าบริเวณรอบวงเวียนนครนายกแห่งนี้ สวยงามขนาดไหน มีบ้านเล็กๆสักหลัง มีบ่อน้ำเล็กๆ ทำเป็นสวนสไตล์คอตเทจ โอ้โห ไม่อยากจะคิดเลยค่ะ บ้านในฝันชัดๆ แต่เป็นจริงได้แน่นอน ยิ่งเห็นยิ่งหลงรัก ยิ่งเห็นยิ่งอยากได้ ใครคิดเหมือนกันบ้าง ติดต่อเข้ามาเลยนะคะ อย่ารอช้า เดี๋ยวอดนะคะ ที่ดินมีจำนวนจำกัด ติดต่อชุติมาด่วนเลยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย